ซ่อนรูปมาก เก๋ไก๋ใส่บิกินี่ตัวจิ๋วอวดหุ่นเป๊ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เสิร์ฟความหวานพร้อมกับเปิดตัวแบบฉ่ำๆเลยสำหรับนักแสดงสาวเก๋ไก๋ณัฐธิชา หรือว่าเก๋ไก๋สไลเดอร์นั่นเองค่ะ กับแฟนหนุ่มสุดหล่อฝรั่งนะคะ อาร์ บี ซึ่งทั้งคู่เนี่ยนะคะได้มีการสาดรูปคู่ให้กับคนโสดได้ต้องตาร้อนเผาตั้งแต่ปีใหม่แบบไม่ยั้งเลยค่ะ และล่าสุดเก๋ไก๋ก็ได้ควงอาบีเนี่ยไปเติมความหวานกันที่ทะเลภูเก็ต ซึ่งเจ้าตัวยังไม่พลาดที่จะหยิบบิกินี่ตัวจิ๋วไปใส่อวดหุ่นสวยๆอีกด้วย โดยเก๋ไก๋นะคะก็ได้เลือกสวมบิกินี่สีฟ้าสดใสเข้ากับน้ำทะเล แต่ที่สะดุดตาที่สุดก็คงหนีไม่พ้นทรวดทรงองค์เอวที่ดูเป๊ะมากๆ แทบจะทุกสัดส่วนเลยจริงๆค่ะ สวย น่ารัก เซ็กซี่ ครบเลย งานนี้นะคะนอกจากคนดูคลิปเนี่ยจะพุ่งถึง สี่ ล้านวิวแล้ว แฟนๆนะคะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าเห็นลุคนี้ของเก๋ไก๋แล้วนะคะ ถึงกับต้องบอกว่าเก๋ไก๋เนี่ยซ่อนรูปจริงๆ ถ้าผู้หญิงอยู่กับใครแล้วเขามั่นใจขึ้น เป็นตัวเองมากขึ้น แสดงว่าเขาสบายใจนะคะ ชอบเก๋ไก๋เวอร์ชั่นนี้จังเลย ดูเป็นตัวเอง และก็มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ดูก็รู้ว่าเขามีความสุขขนาดไหน ทำไมเราชอบเก๋ไก๋ในลุคนี้จัง แซ่บและก็เลิศมากๆ อือหือ ชอบเก๋ไก๋ใส่อะไรก็สวย คำชมรัวขนาดนี้สาวเก๋ไก๋ของเราก็ยิ้มไม่หุบเลยค่ะ โดยเฉพาะหนุ่มข้างกายอย่างอาบีเนี่ย ก็เรียกได้ว่าตอนนี้เป็นผู้ชายที่โชคดีมากๆเลยค่ะ